ที่อยู่ริมรั้วเนี่ยมาไว้ฝั่งอาคารเพื่อที่จะความง่ายหรือความสะดวกในการเชื่อมต่อน้ำจากอาคาร มายังในท่อเมนตรงแนวถนนเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็อาจารย์ก็ทำหนังสือสั่งเบรกไว้ก่อนแล้วก็ขอให้คณะกรรมการพิจารณาแล้วก็จะแจ้งผู้รับจ้าง ต่อไปนะฮะ นี่ก็ข้ามช็อตกลับมาเนี่ยเราประชุมเมื่อวันที่3มิถุนาเนี่ย ก็พิจารณาเรื่องนี้แหละ นะแล้วก็ไปดูหน้างานกันเนี่ย ก็สรุปมีข้อสรุปว่า ไม่น่าจะต้องย้ายนะเนื่องจากว่า มันมีสาธารณูปโภคหลายส่วนเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของ ดักแบงค์เนี่ย ที่อยู่ ฝั่งเดียวกับไอ้แนวที่เราจะ ย้ายท่อมาเนี่ย ทางคณะกรรมการก็เกรงว่าเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบ กับไอ้ดักแบงค์ซึ่งค่อนข้างจะสำคัญนะฮะแล้วเขาวางท่อลอดไอ้ร้อยสายไฟไปแล้วก็กลัวว่าจะทำความเสียหายก็เลยให้กลับไปไว้ ที่เดิม นะอันนี้ก็ทำหนังสือแจ้ง ทางวรวัฒน์ไป ทีนี้วรวัฒน์เมื่อได้หนังสือแจ้งทางนี้มาเนี่ย อันนี้ก็เรื่องของการ ขอสงวนสิทธิ์ ก็ทำหนังสือ โดยแนบไอ้ผังแผนอันเนี้ยที่โชว์อยู่เนี่ยอันเนี้ยแผน Master Schedule เนี่ย ว่า ตามแผนงานเนี่ยทางวรวัฒน์จะต้อง เริ่มวางท่อในแนวใน ช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษา แต่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยแจ้งให้ดำเนินการต่อได้เนี่ย วันที่3มิถุนา ก็ทางวรวัฒน์ขอสงวนสิทธิ์ในการขยายเวลาเนี่ยก็นับแล้วก็คือ7วันสุดท้ายของเดือนเมษาแล้วก็อีก31วันของเดือนพฤษภาบวกกันอีก3วันของเดือนมิถุนา โอเคไหมประมาณนี้นะคือใครไม่เห็นด้วยก็ค้านนะครับอันนี้ผมก็ดูตามไทม์ไลน์ ส่วนคณะกรรมการจะให้เวลาเท่าไหร่ก็ เป็นเรื่องคณะกรรมการพิจารณาอีกทีหนึ่งแต่โดยหลักการเนี่ยคร่าวๆประมาณนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งนะเรื่องของ สงวนสิทธิ์เรื่องขยายไอ้เรื่องการ ปรับแปลงไอ้ปรับเปลี่ยนไอ้แนววางท่อระบายน้ำ เรื่องที่สองเนี่ยที่ทางววัฒน์ถ้าจะเสนอเข้ามาอันนี้ไม่ใช่เป็นการชี้นำนะครับ ก็พูดถึงเมื่อกี้ที่เราพูดกันก็เรื่อง มาตรการล็อกดาวน์ของทาง รัฐบาลก็มีหนังสือสั่งการตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนที่สั่งไม่เคลื่อนย้ายอะไรเนี่ย คุณเคหลับอยู่เปล่า
ครับได้ยินครับจดอยู่ครับ
ก็แนบ เอกสารพวกนี้ คำสั่งประกาศของ ทางรัฐบาลเนี่ยแนบมา ทั้งของที่จังหวัดด้วยของที่ของรัฐบาลส่วนกลางด้วยนะฮะ แนบมาแล้วก็ คุณต้องทำไทม์ไลน์ใหม่ว่า จากอันนี้เนี่ยแผนงานตามที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ยที่คุณทำไว้ในสัญญาหลักเนี่ย กับ ไอช่วง timing ที่คุณโดน สั่งให้หยุดเนี่ยหรือโดนผลกระทบเนี่ย แล้วงานที่เหลืออยู่เนี่ยคุณจะวางแผนยังไง เพื่อที่จะให้ได้ cover ตามที่คุณขอไปอ่ะแล้วคุณก็สรุปมาว่าคุณจะขอกี่วันส่วนคณะกรรมการจะให้กี่วันก็เรื่องของคณะกรรมการ ทีนี้ นอกจากเอกสารอันนี้แล้วเนี่ย คุณก็ต้องไปดูไอ้เรื่อง daily report นะเอกสาร daily report อ่ะ ก็ต้องสอดคล้องกับไอ้สิ่งที่ไม่ใช่ คือไอ้ตั้งแต่พฤษภามาจนถึงกรกฎาทำทุกวันเลย ทำนู่นทำนี่ทำสารพัดไอ้อย่างนั้น คือถ้ามันขัดกันแล้วเนี่ยกรรมการก็จะพิจารณาตามวันที่คุณทำได้แล้วก็จะหักวันที่คุณทำไม่ได้ไปแค่นั้นเอง
โอเคครับ
แนบเอกสารคำสั่งแนบเอกสาร จากทางรัฐบาลแนบเอกสาร จากมหาวิทยาลัยที่สั่งหยุดคุณ แล้วก็มีใครในไซต์ติดโควิดอะไร
ครับ
ก็สามารถที่จะแจ้งได้นะ
อืม
คนในสายติดโควิดด้วย
มีเปล่าคุณเคติดหรือเปล่าคุณกิติติดหรือเปล่า
มีแต่พี่เบนครับมีแต่พี่เบน
ยกเป็นนั่นแหละ
คุณเล็กติดเปล่าเนี่ย ผมจะเข้าไปดูที่รั้วผมก็กล้าๆกลัวๆเนี่ย
เอ่อ แล้ว มีอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องที่ว่า เดี๋ยวถ้าได้ทำงานอ่ะมันต้องขุด
อ๋อมีอันนึงโทษ
ท่อลอดถนน
เรื่องงานเพิ่มร
ใช่ครับ
ถเนี่ย ก็พระอาจารย์ก็ทำหนังสือแจ้งเข้าไปแหละ ก็คือให้ทางประธานเนี่ยทำหนังสือแจ้ง ทางวรวัฒน์ว่าอยากจะให้มี อะไรบ้าง1 2 3 4นะแล้วก็ให้ทางวรวัฒน์เนี่ยทำใบเสนอราคาพร้อมทั้งระยะเวลาในการดำเนินการ ทีนี้เมื่อวรวัฒน์ได้รับหนังสืออันนี้แล้วเนี่ย ก็ ไปทำใบเสนอราคามา พร้อมทั้งแนบไทม์ไลน์มา เสร็จแล้วเนี่ย คณะหลังจากที่ได้เอกสารจากวรวัฒน์แล้ว ประธานต้องนัดประชุมคณะกรรมการเพื่อพิจารณาว่าจะได้ไม่ได้นะฮะจะให้ไม่ให้หรือจะเอายังไง ในช่วงก่อนที่หนังสือจะไปหาวรวัฒน์พระอาจารย์ก็อย่าลืมทำหนังสือถึงท่านนิการเพื่อขออนุมัติดำเนินการด้วยนะ เดี๋ยวไม่มีตังค์จ่าย
ครับ
ก็ประมาณนี้
ต้องขออนุมัติก่อน
ก็
ส่วนในคุณทำไปแล้วไม่ทำ
เข้าแล้วโยม
ช่างมัน ก็ไปลบออกไปก่อน
ครับ
ทำเอกสารเนี่ยมันถูกต้องอ่ะไปที่ทำมามันเถื่อนหมดเลย เอาเงียบเลย
ก็ตอนนี้ที่ส่งแต่ราคาแต่เอกสารอาจจะไม่ถูกต้องเรื่องงานเพิ่มรถก็จะมีที่เกี่ยวเนื่องกันก็คือ ท่อลอดถนนถ้าสามารถทำงานได้มันต้องขุดเลยไงครับแล้วสั่งของเลย
ก็นั่นแหละดิ
พระประธานครับเรียนพระประธานมหาสุเทพ
ไม่เหรอ
ครับอนุมัติไหมครับ ช่วยถึงไหนแล้วไม่รู้
ต้องอนุมัติอยู่แล้ว
ครับ
หรือจะรอมหาลัยอนุมัติก็รอไป
ยังไม่ได้ซื้อของเพิ่มเข้ามาพวกนั้นพวกท่อพวกบ่อพักเพิ่มอีกครับ
เอ้ยมันก็จบโยมเล็กเข้ามาแล้วไหมเหรอ ทำถวายไม่ต้องขออนุมัติหรอก โยมเล็กวรวัฒน์มีจิตศรัทธามหาศาล ขอพักและพ่อข้าม
จริงในถ้าให้มันเป็น safe safe นะว่า ให้ทำดำเนินการ ไปตามแบบให้เรียบร้อยก่อนส่วนงานลดอันเพิ่มแล้วก็ว่ากันตอนท้ายได้ไหมอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะคิดถึงงานเพิ่มเดี๋ยวก็จะ ไป กังวลเรื่องงานเพิ่มอีกกันอีกถ้าจะเอาทำตามแบบให้มันเรียบร้อยก่อน ทำแบบรูป
ทำได้เสิร์ชไม่มีปัญหาหรอกทำแค่นั้นน่ะ แล้วก็มาขุดถนนกันใหม่
ถนนเอามันก็ค่อยทำตอนท้ายที่เราทำไปตามแบบเรียบร้อยแล้วอะครับ แล้วค่อยเสนอ
ทำเสร็จแล้วส่งงานหมดเรียบร้อยก็อีกสัญญาหนึ่งเป็นขุดถนนใหม่ทำท่อใหม่เอาอย่างนั้นก็ได้ แต่ ในฐานะเป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัยคนหนึ่งแล้วว่ามันไม่ work อะทำแบบนั้น
ทีนี้มันประเด็นว่าถ้าเป็นงานเพิ่มเข้ามาเนี่ยแล้วก็เอาเรา พูดถึงวงเงินงบประมาณเนาะ ที่จะมาเพิ่มตรงนี้เนี่ยมันหลายขั้นตอนนะเพราะว่า มันไม่ใช่ว่าอนุมัติได้เลยไง
ก็เราไม่ได้สนใจเรื่องเงินที่ไหนนะเราสนใจแต่ตัวงาน เข้าใจไอ้ที่เสิร์ชมาเนี่ยมันเป็นกระบวนการของฝ่ายอื่นที่ต้องคิด
ใช่ใช่
หรือว่ามันเป็นงานเพิ่มที่จำเป็นเนี่ยจะทำหรือไม่ทำ เราสั่งชะลอไว้ก่อน ก็คือมันเป็นความจำเป็นที่จะต้องระบายน้ำออกจากอาคารอาคารก็ส่งเสร็จแล้วแล้วทำอาคารก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ไว้เลย เอาเนี่ยมาเสนอแนวทางเพื่อที่จะให้มัน น้ำมันจะเอาไม่เอา ไม่เอาก็จบ เท่านั้นแหละ เราก็ไม่ได้ดันว่าจะต้องให้ได้นะแต่เราว่าเราทำครั้งนี้มันจบ มันก็ควรจะทำ
ถ้าทำทีหลังลำบากอาจารย์ แต่ก็ต้องขออนุมัติ มหาวิทยาลัยก่อนนะ
ก็คือก็จะขออนุมัติล่ะทำไม่ทำอีกเรื่องนึงก็แล้วกัน
ครับ ส่วนที่ทำไปแล้ว <laughs> ก็ถวายไป
เพราะว่าดูหลายๆเคสที่มันเป็น ที่เป็นงานเพิ่มอ่ะเนาะมันต้องเข้าสภามหาวิทยาลัยมันหลายขั้นตอนกระบวนการในการขออนุมัติเข้าสภาของคณะกรรมการการเงินและทรัพย์สิน ซึ่งเอาเงินจากจุดไหน นอกจากเงินแผนงบประมาณที่ได้ตั้งไว้ตอนนี้มันผ่านกระบวนการ MDS ทั้งหมดไง